สำหรับ Hot Story คลิปนี้นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเจาะลึกและอัปเดตกันถึงแผนการดำเนินธุรกิจของบริษัท GUNKUL เอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชน หรือว่าที่นักลงทุนนะคะคุ้นหูกันดีในชื่อของหุ้น GUNKUL นั่นเองสำหรับ GUNKUL ค่ะก็ถือว่าช่วงนี้นั้นมีความเนื้อหอมเป็นอย่างมาก มีการ เอ็ม โอ ยู กับหลายต่อหลายบริษัทและหลายต่อหลายโครงการด้วยกัน การ เอ็ม โอ ยู ในแต่ละครั้งนั้นมีรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้าง และการ เอ็ม โอ ยู เหล่านี้นั้นจะช่วยเสริมสร้างการเติบโตของ GUNKUL ได้อย่างไรบ้าง มาติดตามชมเรื่องราวเหล่านี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
เป็นที่ทราบดีว่า GUNKUL เนี่ยเราได้ลงทุนในส่วนของบริษัท จี เค Hemp นะครับแล้วก็ จี เค Smart Farming นะครับทั้งสองส่วนนี้เองเนี่ยก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกว่าปลูกพืชกัญชงที่อยู่ใต้กังหันลมที่ห้วยบงนะครับจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเราได้ตัดช่อดอกเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วกำลังจะทำการตากแห้งเพื่อส่งมอบไปที่ จี เค Extraction ซึ่งทำหน้าที่ผลิตสาร ซี บี ดี นะครับซึ่งก็หมายความว่าต้นน้ำดำเนินการเสร็จสิ้น กลางน้ำเราได้รับใบอนุญาตในการสกัดนะครับในขณะที่มีระดับกำลังผลิตประมาณสักสองร้อยกิโลกรัมต่อวันนะครับก็ถือว่าเป็นใบที่ ผลิตเพื่อเชิงพาณิชย์ใหญ่ที่สุดอยู่ตอนนี้ในประเทศไทยนะครับก็เมื่อกลางน้ำผลิตออกมาเป็นสาร ซี บี ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จำเป็นจะต้องจัดหาผู้ที่รับซื้อนะครับซึ่งปลายน้ำเองเนี่ยผู้ที่รับซื้อวันนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบริษัทแบล็คแคนยอนนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ มีแบรนด์ที่เป็นที่ของคนไทยนะฮะที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อาหารนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะครับที่นำสาร ซี บี ดี ตลอดจนใบกัญชากัญชงเนี่ยฮะไปใช้เพื่อปรุงอาหารอนาคตก็จะนำไปสู่การพัฒนาร่วมกันนะครับแล้วก็ปรุงสูตรเนี่ยร่วมกันเพื่อเอาไปใช้ ต้องยอมรับว่าเป็นเจ้าตลาดอาหารโลกไปแล้วนะครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ของ ซี พี นะครับที่กำลังจะนำเรียนว่าท่านเคยไปร้านเชสเตอร์ ซี พี ไหมครับปัจจุบันมีเขาเรียกว่าไก่กัญชากับซอสกันนะครับซึ่งขายแล้วนะครับเป็น commercial เรียบร้อยแล้ว ซี พี เองเนี่ยนะครับ ได้เข้ามาร่วมมือกับ GUNKUL ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกัญชานะครับเพราะว่าเคยได้ให้เราขึ้นไปติดตั้งหลังคา rooftop มากกว่าสามสิบโรงงานนะครับ รวมแล้วก็หลายสิบกว่าเมกนะครับในตลอดสองปีที่ผ่านมา ซี พี ได้เข้ามา ร่วมนะครับใช้คำว่า บอกความต้องการสิ่งที่อยากจะนำไปใช้สู่ผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าขั้นกลางกับขั้นปลายน้ำนะครับ ซี พี มีฟู้ดนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับที่จะเป็นผู้ใช้เขาเรียกว่าสาร ซี บี ดี แล้วก็ตลอดจนใบกัญชาแล้วก็ผงจากใบกัญชงทั้งหลายเหล่านี้นะครับเราเชื่อมั่นว่าการเปิดกฎหมายให้สามารถปลูกเสรีนะครับและเริ่มค้าเสรีที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังเปิดโอกาสครั้งใหญ่กับฟู้ดประเทศไทยแล้วข้อสำคัญคือเรามอง ซี พี คือ Channel นะครับหรือคือการออกไปสู่ตลาดโลกนะครับถ้าคิดว่ากัญชงกัญชาสามารถออกไปอยู่ในฟู้ดและพาไปสู่ตลาดในประเทศและตลาดโลกร่วมกันกับ ซี พี ที่เป็นพันธมิตรแข็งแกร่งนะครับเพราะว่ายอดขายของ ซี พี ปีหนึ่งก็ ห้าหก แสนล้านบาทนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือครั้งใหญ่สำคัญที่ ซี พี ได้มอบโอกาสให้กับทางGUNKULนะครับที่เราจะเป็นผู้นำในการผลิตนะครับลักษณะต้นน้ำนะครับมากกว่าสามสิบกว่าไร่ในช่วงไม่กี่เดือนนี้แล้วก็ที่ปลายทางที่เป็นขนาดร้อยไร่นะครับด้วยกรอบเงินลงทุนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นราวประมาณ สามพัน ล้านปัจจุบันนี้เราได้ลงเงินไปแล้วทั้งสิ้นราวประมาณสักห้าร้อยล้านและกำลังจะเตรียมลงในคิวถัดๆไปอีก สี่ห้าร้อย ล้านทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยจะสร้างความมั่นใจว่า ลงไปแล้ว ผลิตไปแล้วสกัดไปแล้วมีผู้ซื้อผู้รับนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแน่นอนครับ แผนเพาะปลูกตลอดจนกระทั่งการสกัดแล้วก็การผลิตภัณฑ์ปลายน้ำที่เราจะจำหน่ายเนี่ยก็คาดการณ์ว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยยังคาดการณ์ว่าตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย ล้านบาทน่าจะเห็นตัวเลขนี้ครับก็จะมีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นในปลาย คิว สอง แล้วก็ คิว สาม คิว สี่ ครับเพราะว่าต้นกัญชงเนี่ย เทคนิคการเพาะปลูกที่ปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงห้าเดือนแต่ทุกวันนี้เราก็ได้ใช้เทคนิคต่างๆซึ่งย่นและย่อเวลานะครับทำให้ครอบหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณสักสามเดือนโดยประมาณนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นว่าจะมีผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยออกมาป้อนสู่ตลาดแล้วก็จะ เอ็ม โอ ยู ในฐานะของกลุ่มที่เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ปลายน้ำและมีแบรนด์สำคัญสำคัญอย่าง Black Canyon ในวันนี้แล้วก็ ซี พี ในวันนี้ที่ให้โอกาสเราครับผมวันนี้เองGUNKULได้เปิด ชั้นสองของที่ตึกเพอนะฮะเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชาแล้วก็มีคลินิกแพทย์แผนไทยพร้อมกับคลินิกแพทย์แผนปัจจุบันที่เป็นสหเวชคลินิกซึ่งอยู่ระหว่างการขออนุญาตซึ่งทั้งหมดถ้าเกิดเป็นไปตามแผนก็จะทำให้พวกเราครบวงจรยิ่งขึ้นนะครับ ผมนำเรียนว่า Energy ก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะเติบโตนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเป็นปีที่เรารับทราบว่าแผน พี ดี พี เนี่ยได้มีโครงการลมเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์นะครับเราเชื่อว่าประมาณสักเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงสำคัญที่จะให้รู้ว่าคุณสมบัติในการยื่นและคุณสมบัติในการที่จะตรวจรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใน พี พี เอ เนี่ย เราก็เตรียมการไว้แล้วทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดแปด สถานที่นะครับที่เราได้ดำเนินการวัดลมแล้วก็จัดการเรื่องพื้นที่เสร็จแล้วดังนั้นกำลังจะเรียนว่า ในส่วนของลมเนี่ยเติบโตแน่นอนนะครับจะทราบผลอีกทีประมาณสักตุลาโดยประมาณ ส่วนโครงการโซล่าเองเนี่ยเราก็ยังคงเติบโตด้วย solar rooftop อยู่เหมือนเดิมนะครับปีนี้ อี พี ซี เนี่ยเราตั้งใจจะ spin off บริษัทของตัว Future แล้วก็กันกุล Power Development backlog อยู่ประมาณสัก สองถึงสามพัน ล้าน เราเชื่อว่ายอดขายต่อปีประมาณสัก สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ขณะนี้อยู่ขั้นเตรียมการนะครับเราตั้งใจว่าจะใช้งบ คิว สอง นะครับเป็นตัวที่เข้า Pre-Consult กับทางกลต.ก่อนนะครับผ่านบริษัทหลักทรัพย์ Kingford ที่เป็นที่ปรึกษา เราเชื่อว่าประมาณสักธันวาคมหรือมกราคมอาจจะได้เห็นตัวนี้นะครับในการเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ตลอดจนธุรกิจที่เป็นเรื่องของ conventional business เป็นนี้เป็นปีที่ผมเห็นยอดขายแล้วก็ภาวะสิ่งที่จะเติบโตในปีนี้รับประกันได้เลยว่า conventional โตไม่น้อยกว่าร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ แน่นอนนะครับมี backlog ค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับดังนั้นเองจะเป็นปีที่กันกุลค่อนข้างจะเติบโตตามนัดหมาย ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจโลกนะครับอยู่ในช่วงที่คิดว่าจะถดถอย หรือที่ว่า recession นะปริมาณเงินจะถูกดึงออกจากโลกนี้ค่อนข้างเยอะ อัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะปรับสูงขึ้นนะครับก็ต้องกราบเรียนว่ากันกุลเองเนี่ยได้ป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยการ fix ไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็การลงทุนใหม่ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนที่แพงขึ้นได้ถูกคำนวณทิ้งไว้ในผลประกอบการและก็ผลตอบแทน อี ไอ อาร์ ไปแล้วนะครับเราเชื่อว่ากันกุลจะเป็นทั้ง growth และก็เป็นทั้ง defensive คำว่า defensive คือมีปันผลจ่ายให้ท่านนะครับจากโครงการที่มีอยู่ ส่วน growth เราเชื่อว่า พี พี เอ ปีนี้ตลอดจนธุรกิจกัญชงกัญชาจะนำสู่ตัวเลข growth ให้กับกันกุล ผมเชื่อว่าจะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็นักลงทุนลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าเราป้องกันความเสี่ยงไว้ครบทุกด้านแล้วจริงๆครับ